สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ ไมโครกริด นะฮะ ไมโครกริดไทร์อินเวอร์เตอร์สองตัว อ่า สองตัวนี้เป็นของลูกค้าใกล้ๆบ้านนะครับ อาการ น่าจะ error ไม่ run เนาะ อันนี้รายละเอียด ไม่ได้สอบถามด้วย ก็น่าจะอาการ error ไม่ run ทั้งสองตัวเห็นลูกค้าแจ้งว่า ระบบไฟฟ้า อาจจะ ไฟไม่เสถียรไฟ ไฟดับไฟกระตุกอะไรประมาณนี้เนาะ เครื่องน่าจะมีอาการ error ไม่ run นะครับ ตัวนี้รุ่น จี ที บี หกร้อย ก็ หกร้อย วัตต์นะครับ ส่วนตัวนี้ ขนาด เจ็ดร้อย วัตต์นะฮะ เจ็ดร้อย วัตต์ จี เอ็ม เจ็ดร้อย เนาะ ขนาด เจ็ดร้อย วัตต์ นะครับ อ่า ส่วนตัวเนี้ย ทั้งสองตัวเนี่ยลูกค้าน่าจะเคยเอามาซ่อมแล้วนะ ก่อนหน้านี้นะครับ เคย เคย เคยซ่อมไปแล้ว อันนี้ก็เสียหายอีก ตัวนี้ลูกค้าให้เปลี่ยนขั้ว เอ็ม ซี โฟร์ ด้วยนะ เดี๋ยวเปลี่ยนทั้งสองตัวเลย มันมีตัวหนึ่งที่มันหลวม น่าจะเป็นตัวนี้ อ่า ไอตัว นะหลวม หลวมเลย เห็นไหมครับ จริงๆเสียบแล้วมันต้องแน่นนะ อันนี้หลวมเลย ขั้ว ขั้วมันหลวมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยน ก็ลูกค้าก็ซื้อมาทั้งคู่ก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้ทั้งคู่เลย แล้วก็มันจะมีแผ่น แผ่น อ่า ซิลิโคน แผ่น โทโมแพดนะครับ ไม่รู้ว่าไอ้ตัวไหนมันขาดไปเนาะ อันนี้ลูกค้าก็ซื้อมาด้วยนะ ซื้อมาให้ใส่ด้วย ผมก็จำไม่ได้ว่า อ่า มันขาด ตัวรองหม้อแปลงหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเอา เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวซ่อมตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวเล็กนี่ก่อน ตัวนี้เอาไว้เป็นตัวที่สองเนาะ หกร้อยวัตต์ อ่ะ เดี๋ยวมาลงมือกันเลย อ่ะ ก็ อันนี้ผมจากการเปลี่ยน ตัวขั้ว อ่า เปลี่ยนขั้วให้แล้วนะครับ เปลี่ยนขั้วก่อนเลย อ่า ตัวสายไฟเนี่ยที่ออกมาเนี่ยมันเท่ากันนะ ยาวเท่ากัน แต่ว่า พอใส่ขั้วแล้วมัน ไอ้ขั้วตัวเนี้ยมัน อ่า ตัวขั้วข้างในมันจะอยู่ประมาณนี้เนาะ ใส่แล้วมันจมลงไป เหมือนกับว่า เออ แลดูว่าสายมันไม่เท่ากัน แต่ไม่เป็นไรไม่มีผลกับการใช้งานอะไรเนาะ ตัวเครื่องนะครับ ฟิวขาดนะ อ่า ผมวัดฟิวแล้วฟิวขาดนะครับ แต่ว่า อ่าผมลองวัด อ่าสาย line กับ neutral ข้างหลังเนี่ยจน จุดข้างหลังฟิวส์เนี่ยกับ line กับ neutral แล้วมันไม่ช็อตกันเนาะ เหมือน MOSFET ไม่ช็อตนะแต่ยังไม่แน่ใจนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่ฟิวส์ตัวใหม่ดูก่อน บางที อ่าฟิวส์มันอาจจะขาดเองก็ก็ก็มีนะเคยเคยเจอแต่ไม่บ่อย นะครับ เพราะว่าวัดเนี่ยวัดจุดลายสีเหลืองกับ อ่าข้างหลังฟิวส์ด้านเนี้ยนะครับอันเนี้ยคือเนี้ยฟิวส์มันขาดไปแล้วแต่ผมวัดข้างหลังเนี่ยนะครับถ้า MOSFET ช็อตเนี่ยมันต้องถึงกัน นะอันเนี้ยมันไม่ถึงกันนะครับเหมือนว่า MOSFET มันไม่ช็อตเนาะเดี๋ยวลองเปลี่ยนฟิวส์ตัวใหม่เดี๋ยวลองดูลองจ่ายไฟเข้าไปดูนะว่ามันช็อตหรือเปล่านะครับ ส่วนแผ่นไอซิลิโคน อ่าตรงหม้อแปลงมันไม่มีนะแต่ด้านล่างมียังยังมีครบอยู่ นะครับ อ่าตรงหม้อแปลงเนี่ยปกติจะมีแผ่นซิลิโคน ตรงนี้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวลูกค้าก็ซื้อมาตัดใส่ นะ รู้สึกของมันจะหนากว่านี้หน่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าหนาอาจจะต้องสองชั้นลองกันน่าจะได้อยู่โอเค อ่าตอนนี้ผมเปลี่ยนฟิวส์ตัวใหม่แล้วนะครับ แล้วก็จ่ายไฟ เอ ซี เข้าเครื่องเนาะ อ่าตัวเครื่องไม่ช็อตนะ MOSFET ไม่ช็อตนะครับ ตอนนี้จ่ายไฟเข้ามาแล้ว อ่าหลอดไฟไม่ติดเนาะหลอดไฟ อ่าหลอดหลอดเช็ค อ่าช็อตไม่ติดนะครับแสดงว่าเครื่องไม่ช็อตนะแสดงว่าฟิวส์มันขาดเฉยๆอ่าก็เป็นไปได้ เคยเจออยู่นะครับฟิวส์ขาดเอง ก็แต่ว่าว่าไม่บ่อยนะ ก็ แต่ว่าเคยเจออยู่เหมือนกันว่าอ่าฟิวส์มันอาจจะไม่ดีอะไรเงี้ยใช้งานแล้วมันขาดเอง นะครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่า อ่าเครื่องที่ฟิวส์ขาดเนี่ย มันอาจจะเป็นที่ฟิวส์ทุกตัวนะโดยส่วนใหญ่เลยมันมันมันจะช็อตนะครับถ้าฟิวส์ขาดเนาะส่วนน้อยนะนานๆ ผม จะเจอสักครั้งหนึ่งที่ว่า เครื่องฟิวส์ขาดแต่ อ่า MOSFET ไม่ช็อตนะฮะ นานๆจะเจอทีนึงอย่างตัวเนี้ยอ่าก็ ฟิวส์ขาดแต่ MOSFET ไม่ช็อตเพราะว่า อ่าผมวัดวัดระหว่างสาย line กับ neutral แล้วมันไม่ถึงกันนะครับ ซึ่งเพื่อนๆของเพื่อนๆเนี่ยท่านใดฟิวส์ขาดก็ ก็ควรที่จะเช็คก่อนเนาะว่า มันช็อตหรือเปล่าก่อนที่จะใส่ฟิวส์ตัวใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าเครื่องมันช็อตอยู่เนี่ย เราเปลี่ยนฟิวส์ตัวใหม่เข้าไปจ่ายไฟ เอ ซี เข้ามา เครื่องมันก็จะช็อตอีกนะครับแล้วมันจะเสียหายบานปลายนะแต่ในกรณีของตัวนี้ไม่ช็อตเดี๋ยวผมจะลองจ่ายไฟ ดี ซี เข้ามานะว่าเครื่อง run ได้หรือเปล่านะครับ จ่ายไฟ ดี ซี สี่สิบสอง โวลต์ limit กระแส สาม แอมป์ อ่าเครื่องขึ้นไฟเขียว run แล้วนะฮะอ่ะนี่ นะครับ ร้อยสองวัตต์ ร้อยสามวัตต์อ่ะ โอเค เครื่องทำงานได้ปกติเนาะนะครับ โอเค ก็คือ เครื่องนี้นะฮะ ไมโครกริดเจ็ดร้อยวัตต์ตัวนี้นะครับ อาการ error ไม่ run สาเหตุเกิดจาก ฟิวส์ขาดนะครับ ฟิวส์ขาดเฉยๆ MOSFET ไม่ช็อตนะ ก็ อันแก้ไขก็เปลี่ยนฟิวส์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนขั้วให้ลูกค้าเนาะแล้วเดี๋ยวใส่แผ่น thermo pad ให้ลูกค้าประกอบเครื่องก็ อ่าเป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับตัวนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวผมดำเนินการก่อนเดี๋ยวเอาอีกตัวขึ้นมาซ่อมนะครับ อ่ะคำมาต่อกันตัวที่สองตัวนี้ จี ที บี หกร้อย ขนาด หกร้อย วัตต์นะครับ ก็ตัวนี้ไม่รอดเนาะฟิว อ่าฟิวขาด MOSFET ช็อตนี่ฮะ MOSFET ตำแหน่งนี้ฟิว นะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวก็เดี๋ยวมาทดลองเครื่องดูนะ นะครับก็จัดการเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่และฟิวเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ประกอบฝาซิงค์ตัวนี้กลับเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบเบื้องต้นดูก่อน นี่ผมจ่ายไฟ เอ ซี เข้าที่ตัวเครื่องแล้วนะเครื่องไม่ช็อตนะครับแล้วก็วัดสัญญาณเรียบร้อยนะฮะสัญญาณ ปกตินะครับลูกคลื่นสัญญาณที่ MOSFET ปกติแล้วนะฮะ จ่ายไฟเข้าเครื่องแต่ว่าหลอดไฟสถานะผมยังไม่ได้เสียบเนาะเดี๋ยว ลองดูว่ามันรันได้หรือเปล่า อ่ารันได้นะครับ อ่าก็ ที่กระแสสามแอมป์ ได้อยู่ราวๆหนึ่งร้อยวัตต์นะเดี๋ยวรอดู ร้อย อ่าหนึ่งร้อยเก้าวัตต์นะฮะสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าวัตต์ โอเค ก็รันได้แล้วนะครับทำงานได้แล้วเอ๊ะแต่แปลกใจว่า ไฟสถานะ แอล อี ดี เอ ซี output ไม่ติดเนาะ อันนี้บอร์ด Wi-Fi น่าจะไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่า ไฟดวงนี้มันออกมาจากตัวบอร์ด อ่าบอร์ด Wi-Fi เนาะ อ่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะ ไม่เป็นไรแต่โอเคเครื่อง run ได้ก็โอเคแล้วนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมประกอบแล้วเดี๋ยวมา test ที่วัตต์สูงๆอีกทีหนึ่ง อ่ะครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมา test ที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับตัวนี้สเปคหกร้อยวัตต์ ก็ เอาสิบห้าแอมป์เลยสิบห้าแอมป์นี่ประมาณห้าร้อย นะครับ อ่าที่สิบห้าแอมป์เลย อ่ะรันแล้วนะครับเดี๋ยวดูกำลังวัตต์สูงสุด อ่ารู้สึกว่ามันจะสุดได้เท่านี้นะ สี่ร้อยแปดสิบวัตต์นะครับไม่ไปแล้ว สิบสี่จุดห้า แอมป์ นะฮะ อ่าจริงๆอาจจะได้อีกนิดนึงนี่ไฟมันตกไปโวลต์นึงแต่ผมเพิ่มกระแส อ่าประมาณห้าร้อยวัตต์นะครับ อ่าสูงสุดได้อยู่ที่ราวๆนี้ อ่าตามสเปคของเขาเนี่ย จี ที บี หกร้อย นะฮะ จี ที บี หกร้อย คือรุ่นหกร้อยวัตต์หกร้อยวัตต์ในที่นี้หมายความว่ามันรับแผง พี วี ได้หกร้อยวัตต์นะครับ แต่ว่าสเปคของตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ถึงอ่ามันจะไม่ถึงหกร้อย นะฮะ ก็ได้อยู่ประมาณห้าร้อยประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าปกติ อ่ะ อยู่ที่ เราห้าร้อยวัตต์เนาะสี่ร้อยเก้าสิบห้า ห้าร้อยวัตต์ประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนตัวนี้ตัวนี้สเปคเขา อ่าเนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะครับ เขาก็บอกว่า รุ่น จี เอ็ม ไอ เจ็ดร้อย นะอ่าเจ็ดร้อยวัตต์ พี วี Max เจ็ดร้อยวัตต์นะครับหมายความว่ารับแผงได้เจ็ดร้อยวัตต์แต่สเปค output อยู่ที่หกร้อยห้าสิบวัตต์นะครับแต่ว่าเวลาเรา test ใช้งานจริงๆเนี่ยมันก็ได้อยู่ประมาณหกร้อยวัตต์ นะ ก็ได้น่าน่าจะได้อยู่ราวๆหกร้อยวัตต์ส่วนตัวเนี้ย จี ที บี หกร้อย ก็คือได้ราวๆห้าร้อยวัตต์ก็ปกติของเขา นะครับโอเคก็เรียบร้อยทั้งสองตัวเนาะ ตอนนี้ อ่ะสรุปงานซ่อมนะอ่าตัวนี้ก่อนตัวนี้ที่ซ่อมตัวแรกนะครับก็อาการ error ไม่ run เหมือนกันนะตัวนี้ อ่าเช็คแล้วนะครับ MOSFET ไม่ช็อตแต่ฟิวขาดเนาะอันนี้นานๆจะเจอทีนึงอาการลักษณะนี้คือฟิวมันขาดด้วยตัวเองตัวเครื่องไม่ช็อตนะครับหรือมันอาจจะมีการช็อต เออไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามีการช็อตคือมีการทำงานผิดจังหวะของ MOSFET on ชนกันแต่ว่า MOSFET มันยังไม่ทันช็อตฟิวส์มันขาดก่อนนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีเนาะคือฟิวส์ฟิวส์มันขาดไปก่อนที่ MOSFET จะช็อตนะครับ ก็เลยมันก็เลยเสียหายแค่ตัวฟิวส์นะ ส่วนตัวนี้ อ่ะตัวนี้ยังมีไอ้นี่ด้วยอ่ะ ไอตัวแผ่น อ่า thermo pad นะครับ ก็อันนี้ผมตัดใส่ลูกค้าแล้วเนาะ มันความหนาพอดีเลยนะฮะก็ตัดใส่ไปชั้นเดียวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนขั้ว อ่า เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ อ่าสำหรับตัวนี้เนาะ ฟิวส์ขาด ส่วนตัวนี้ อาการ error ไม่รันเหมือนกัน ตัวนี้เครื่องช็อตนะฮะ MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดนะครับ ก็ อ่าลูกค้าก็บอกไฟมันมันมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะระบบไฟ ก็ทำให้ MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์นะครับ ตัวเครื่องกลับมาทำงาน ได้ปกตินะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ